สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่อง MTVx2 นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กับในเกม gta san Andreas Online สำหรับในมือถือแล้วก็ใน พี ซี กันอีกแล้วนะครับผมเนาะโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเรามาอยู่กับในเซิร์ฟอ่า Tenka City นั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับก็เป็นเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเลยนะครับที่บอกเลยว่าแจกของเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับอ่าใครที่แบบว่าอยากฟาร์มของตามเพื่อนทันอะไรเงี้ยก็แนะนำเซิร์ฟเวอร์นี้เลยแล้วกันเนาะนะครับโอเคครับก็ถ้าใครนะครับเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ครั้งแรกนะครับก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้ผมด้วยแล้วกันเนาะนะครับผมอ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวอ่าระบบภายในเซิร์ฟกันเลยดีกว่านะครับผมอ่าพอเราเข้ามาในเซิร์ฟนะครับเราก็จะมาอยู่จุดตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับลืมบอกไปว่านะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ใครที่มาห้าแก๊งแรกนะครับแอดมินบอกว่านะครับจะแจกชุดตีอาวุธด้วยนะแล้วก็แจกบ้านแก๊งอะไรประมาณนี้เลยนะครับก็สำหรับห้าแก๊งแรกเท่านั้นนะครับผมนะโอเคสำหรับรับของขวัญเด็กใหม่นะครับให้พิมพ์ทับรับของฟรีนะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับเราก็จะได้เงินสดนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็พิซซ่าห้าแล้วก็น้ำเปล่าห้านะครับผมอาจจะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับของขวัญเด็กใหม่นะครับแล้วก็ได้รถ buggy หนึ่งคันด้วยนะนะครับโอเคครับแล้วก็นะครับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นร้านค้านะก็สามารถมาเลือกซื้อได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับโอเคแล้วก็เออเซิร์ฟเวอร์นี้เหมือนจะมีระบบลำโพงบลูทูธด้วยนะทุกคนอ่าเราก็สามารถไปซื้อได้ในร้านค้านั่นเองเนาะนะครับน่าจะอยู่ในร้านค้าแหละนะครับโอเคร้านค้าอ่าตรงนี้เป็นร้านค้าหมดเลยนะนะครับตรงนี้คืออะไรเอ่ยตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นที่เรียกรถนะครับอ่าเป็นที่เรียกรถเลยกดตัว H นะครับนี่เราก็จะมีรถนะครับมีรถสองอย่างนะครับอันนี้คือรถอ่า lucky หรือเปล่าน่าจะเป็นรถ lucky นะนะครับนี่เทคดาวนะครับเทคดาวสตาร์ทรถประมาณนี้เลยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นรถของขวัญเด็กใหม่นะครับบอกเลยว่าเฟี้ยวมากเลยนะฮะโอ้โหโคตรเท่นะทุกคนแล้วก็นะครับสำหรับระบบต่อไปนะครับผมตรงนี้นะครับก็จะเป็นร้านสุ่มไอเทมนั่นเองนะครับผมก็สำหรับร้านตรงนี้นะครับผมนี่ให้เรานะครับทำการกดตัว N นะครับแล้วก็รถแต่ละคันนะครับมันก็จะมีระดับ Legend Epic อะไรประมาณนี้เลยนะครับอ่าประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถอ่าเงินเขียวนะครับราคา ห้าแสน นะครับนี่สำหรับอ่า Epic Legend อะไรเงี้ยนะครับก็จะมีแบบราคาประมาณนี้เลยนะสำหรับการใช้ point นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองระดับ Legend ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่ะกดคลิกเข้าไปนะครับนี่บอกเลยว่าเราก็จะได้กล่อง Legend มานะครับผมอ่าไม่รู้ว่าเราต้องเปิดยังไงนี่นี่นี่มีคอนเทนเนอร์ตกลงมานะครับอ่าประมาณนี้เลยนะครับให้เรากดตัว N นะครับเพื่อทำการเปิดกล่องสุ่มนั่นเองนะครับบอกเลยว่ารอลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้รถอะไรเนาะนะครับ โอเคครับเมื่อเรากดแล้วนะครับนี่มันก็จะเขียนว่าคุณได้รับเงินเขียวจำนวนโอ้โหสามล้านห้าแสนแปดหมื่น ห้าโอ้โหเยอะมากนะครับโอ้โหเยอะมากเลย ก็คือ ก็คือแบบว่าถ้า ถ้ามันไม่ได้ลดมันก็จะได้เงินนะทุกคนประมาณนี้เลยนะครับโอ้บอกเลยว่าแบบสุดยอดนะครับผมทุกคนโอเคถือว่าคุ้มมากนะได้เงินเป็นล้านเลยนะครับโอ้ สุดยอดทุกคน โอเคครับก็สำหรับระบบต่อไปนะครับก็สถานที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเลเบลของเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ สำหรับสถานที่นะครับนี่ก็จะเป็นจุดแดงๆตรงนี้เลยเนาะนะครับสำหรับสถานที่นะครับ โอเคครับผมทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูจุดเลเบลดีกว่านะครับนี่เลเบลก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็นจุดตีอาวุธนะนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดสร้างอาวุธนะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดอะไรเนี่ยจุดอัปเกรดอาวุธนั่นเองนะครับโอ้บอกเลยว่า map สวยมากๆเลยนะครับผมนะดูดิ map สวยมากเลยครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นล็อกเกอร์นะทุกคนอ่าบอกเลยว่ามีครบเครื่องมากๆเลยนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมนะมีทั้งอัปเกรด craft อาวุธนะครับแล้วก็ล็อกเกอร์นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูอาวุธดีกว่าว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะนะครับนี่เปอร์เซ็นต์ของอาวุธนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะคาตานะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอ้ถือว่าทีเดียวก็ติดแล้วนะครับสำหรับคาตานะเนาะนะครับ แล้วก็นะครับสำหรับระบบต่อไปนะครับผมก็จะเป็นอาอาชีพนักบินอวกาศนั่นเองนะครับให้เรานะครับทำการเดินมาตรงนี้นะครับผมแล้วก็ทำการกดตัว N นะครับชุดนักบินอวกาศนะครับมันก็จะเสียเงิน หนึ่งแสน บาทนั่นเองนะครับอ่าให้เรากดตกลงไปได้เลยนี่ในในกระเป๋านะครับมันก็จะมีชุดนักบินอวกาศขึ้นมานะครับ อ่ากดใช้ได้เลยนะครับอ่า โอเคครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับให้เรานะครับผมอ่า อ้าวนี่นี่นี่ให้เรานะครับกดตัว N เพื่อเข้านะครับตรงนี้เลยนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคน กด N เพื่อเข้ามานะครับ ประมาณนี้นะครับเราก็สามารถกระโดดข้างในนี้ได้นะครับแล้วก็สามารถมาทำงานในนี้ได้นั่นเองนะครับอ่ะกดตัว N นะครับอ่าอันนี้คุณต้องซื้อค้อนก่อนนะครับอ่าหรือว่าเราจะกดตกลงไปเลยก็ได้นะ โอเคประมาณนี้ครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นจุดขายค้อนอ๋อ โอเคนี่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดอ่าทำลายหินอุกกาบาตนั่นเองนะครับเราสามารถมากดตัว N ตรงนี้ได้นั่นเองนะครับ ดูดิเห็นไหมประมาณนี้เลยนะครับบอกเลยว่าระบบเจ๋งมากๆเลยนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมโอ้มีระบบไปอวกาศด้วยอะครับดูดิ โคตรเฟี้ยวนะทุกคนประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมก็จะมีงานขุดสมบัติด้วยนั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับสถานที่นะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงหาดทรายนะครับตรงเมือง แอล เอส นะครับผมอ่าโอเคก็วิธีการทำงานนะครับเราก็มากดตัว N นะครับแค่นี้เลยนะครับก็มันก็จะทำการขุดให้เราเองอัตโนมัตินั่นเองเนาะนะครับ บอกเลยว่าสำหรับ ระบบนี้นะครับก็ถือว่าทำง่ายมากๆเลยนะนะครับผมทุกคนก็สามารถเข้ามาเล่นกันดูได้เนาะนะครับแล้วก็นะครับก็สำหรับระบบต่อไปนะครับก็จะเป็นอาชีพนะครับก็จะอยู่กับใกล้ๆเลเบลนะครับผมอ่าก็วิธีการทำงานนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับก็อาชีพนี้นะครับก็จะเป็นอาชีพฆ่าหมูนะครับทุกคน โอเค อ่าให้เรานะครับทำการกดตัว N ตรงนี้นะครับอ่าประมาณนี้นะครับ วิธีการทำงานเนี่ยก็คล้ายๆกับอาชีพล่าสมบัตินะครับขุดสมบัติอ่าพูดผิดเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคล้ายๆกันเลยระบบการทำงานของอาชีพนะครับ แค่กดตัว N เฉยๆนะครับอ่าบอกเลยว่าเฟี้ยวมากๆเลยนะครับผมครับสำหรับงานต่อไปนะครับ ทุกคนนี่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นงานตกกุ้งนั่นเองนะครับมาวิธีการทำงานนะครับ ให้เราเดินมานะครับ แล้วก็รู้สึกน่าจะกดตัว N นะครับอ่าตอนนี้คุณไม่มีเหยื่อนะครับอ่าเราต้องไปซื้อเหยื่อก่อนนั่นเองเนาะนะครับสำหรับเหยื่อก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ให้เรากดทับบายนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเลือกหานะครับอ่าเลือกหากุ้งนะครับ มีไหมมีกุ้งไหมเอ่ยอันนี้เหมือนจะไม่มีกุ้งนะมีเบ็ดตกปลาเหยื่อ รู้สึกจะซื้อเหยื่อหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะอ่าอันนี้ขอลองหน่อยแล้วกันนะครับ ไปซื้อเหยื่อมานะครับอ่าเราก็สามารถกดตัว N ได้นั่นเองนะครับอ๋อเราต้องซื้อเหยื่อก่อนนะทุกคนนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเหยื่อก็เสียเงินประมาณหนึ่งร้อยบาทเนาะนะครับแล้วก็นะครับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นสถานที่เหมืองของเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับอ่าสำหรับเหมืองของเซิร์ฟเวอร์นะครับบอกเลยว่า map โคตรสวยนะทุกคนสวยมากเลยนะครับดูดิเห็นปะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเหมือนแบบเป็นเหมืองแบบจริงๆเลยนะนะครับโอ้ตรงนี้ก็จะเป็นก้อนหินใหญ่ๆด้วยนะนะครับเราสามารถมากดตัว N ได้นะครับเพื่อทำการขุดแร่นั่นเองนะครับอ้าวแล้วขุดยังไงเนี่ยขุดไม่ได้นะฮะรู้สึกว่าเราต้องเปลี่ยนที่นะนี่เป็นเป็นที่ตรงนี้หรือเปล่าแล้วก็กดตัว N นะครับอ่าบอกเลยว่ามันจะขุดได้ทีละคนนะนะครับสำหรับแร่นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมไปขุดตรงนู้นแล้วมันไม่ได้นะนะครับแสดงว่าขุดได้ทีละคนนะครับอ่าบอกเลยว่าเฮ้ยระบบโคตรเจ๋งอยู่นะนะครับสวยมากด้วย map นะครับดูดิโห map โคตรสวยนะทุกคนนะครับสำหรับระบบต่อไปนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นงานอ่าไม่มั่นใจว่าจะเป็นงานผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับมันเขียนว่าจกแคปซูลนะครับผมเราก็สามารถกดตัว N นะครับเพื่อทำการจกได้เลยเนาะนะครับอันเอ่ออันนี้ผมจะไม่กดให้ดูนะเพราะว่ากลัวตำรวจจับนะครับนะเออนะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับผมทุกคน <laughs> เราเป็นคนดีอะไรประมาณนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็นะครับสำหรับอาชีพต่อไปนะครับก็จะเป็นอาชีพกัญชานั่นเองนะครับผมอ่าบอกเลยว่าแค่เห็นต้นก็รู้แล้วว่าเป็นกัญชานะครับ <laughs> โอเคครับประมาณนี้เลยครับสำหรับอาชีพนี้นะครับเราก็สามารถมากดตัว N นะครับอ่าประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอาชีพนี้นะครับเราต้องมีเลเวลสองขึ้นไปนะครับเราถึงจะสามารถทำได้นั่นเองเนาะนะครับอ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสามารถลองมาทำกันดูได้นะสำหรับจุดขนกัญชานะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็นะครับสำหรับสถานที่ต่อไปนะครับก็จะเป็นสถานที่จกสายไฟของเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับสำหรับสถานที่จกสายไฟนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับอ่าวิธีการจกนะครับก็คือกดตัว N เหมือนเดิมเลยนะครับโอ้บอกเลยว่า บอกผู้เล่นหมดเลยเนี่ยดูดิเสาไฟเต็มไปหมดเลยนะครับดูดิเห็นปะ ประมาณนี้เลย รู้สึกจุดจกสายไฟก็จะเยอะมากเลยนะทุกคนเนี่ยเดินไปยังไม่หมดเลยนะสำหรับตรงนี้นะครับ คือแบบว่าน่าจะทำไว้ทั้งทั้งแถบเลยก็ว่าได้เนี่ยนะครับทุกคน บอกเลยว่าน่าเล่นมากนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับอ่าเปิดจุดงานผิดกฎหมายด้วยนะครับนะโอเคครับก็สำหรับอาชีพต่อไปนะครับก็จะเป็นอาชีพงัดซากรถนั่นเองนะครับส่วนวิธีการทำงานนะครับผมก็ทำการกดตัว N เหมือนเดิมเลยนะครับก็สำหรับอาชีพนี้นะครับผมก็ต้องมีเลเวลสามขึ้นไปนะเราถึงจะสามารถทำได้นั่นเองเนาะนะครับ โอเคครับก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมารีวิวระบบให้ เพื่อนๆทุกคนนะครับนะโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจดีๆผมด้วยแล้วกันเนาะนะครับโอเคครับก็คลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็บ๊ายบายครับ